สวัสดีกันวันจันทร์นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบ ก็วันนี้ตื่นมาบิ้วงานแต่เช้าเลย เพราะว่าต้องรีบสะสางงานให้เสร็จก่อนที่ผมจะบินไปสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้ขึ้นมีเวลาอยู่แค่วันสองวันเท่านั้น หมายถึงว่าวันนี้เราจะต้องจบงานให้ได้นะครับ คืองานของ ศูนย์สามแปด Family Chonburi Prize นะครับ แล้วก็เริ่มทำการทบทวนบทเพลงที่ต้องไปเล่นที่สิงคโปร์นะครับ ก็เหนื่อยหน่อยช่วงนี้ ก็ที่ผ่านมาก็ได้ไปเที่ยว แล้วก็ไปทำงานด้วยที่ชลบุรี เอ่อ ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ก็เป็นคอนเสิร์ตของน้องๆในค่าย iStar Record เรานะครับ ก็บรรยากาศใช้ได้สวยงาม จากนั้นก็กลับมาพักผ่อนกันหนึ่งวันเต็มๆ แล้วก็ลุยงานวันนี้ต่อตั้งแต่เช้า คาดว่าวันนี้คงจะต้องลุยงานจนไปถึงช่วงเย็น ยังไงก็เอาใจช่วยด้วยนะครับ สวัสดีครับ